ลุงโทมัส สวัสดีจ้าวันนี้ ยามมื้อแลงเนาะจ้าเนาะอากาศลงแล้วจ้าวันนี้ยายมินกับลุงโทมัสมาหาเราเก็บเห็ดเนาะจ้าเนาะมาอยู่นี่ข้างคลองน้ำจ้าอากาศดีดีพี่น้องจ้า โอ้ดูนกเหยี่ยวสองตัวบินจับกล้องบ่ทันดอกงามงามพี่น้องจ้านี่คลองน้ำเรามาเปิดคลิปอยู่คลองน้ำเนาะ นี่จ้าคลองน้ำอากาศตอนเย็น อากาศยามมื้อแลงพี่น้องจ้า นี่ น้ำใสใสเด้พี่น้อง แต่ว่าลงไปบ่ได้ดอกจ้ามันยังเย็นอยู่เนาะจ้าเนาะไปเราไปหาเห็ดกันเนาะจ้าพี่น้องนี่ป่าที่เราจะมาหาเห็ดกันเป็นแบบนี้ข้างคลองน้ำใหญ่เนาะจ้าเนาะ นี่ ไปลุงโทมัส เดิน เออเดิน <laughs> นี่ลงมาคลองน้ำพี่น้อง โทมัสมาดูเห็ดนี่นี่แล้ว เห็ดหลายหลายพี่น้องจ้า แต่ว่ามันก็อยู่เนี่ยมามาวันนี้ก็สูงอีกแล้วต่ำๆเขาก็ไปเบิดเลยจ้ะพี่น้อง นี่แม่นี่ เดี๋ยวยายมินซูมให้ดูจ้า นี่แม่พี่น้องเออมันอยู่สูงคักโพดกำลังงามเลยพี่น้องกำลังกำลังกินจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่ กำลังกินเลยจ้าพี่น้องโอ้ยเสียดายสูงคักเนาะมันบ่ได้เอาไม้มาสอยพี่น้องเลย โอ้โอ้ทางนี้มัน เป็นแดดจ้ะไปบ่ได้ นี่แม่พี่น้อง เอาบ่ได้ดอก มันอยู่สูงคักจ้ะพี่น้องจ้ามันอยู่สูงยายมินเอาบ่ถึงบ่ได้เอาไม้มาเนาะมีดใหญ่ๆก็บ่ได้เอามาตัดไม้เนาะจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้ดอกจ้ะ เอาบ่ได้ก็ อยู่ต่ำๆก็ร้อยเขาตัดไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เหลือแต่สูงๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้เสียดายค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ยายมินกระซูมให้ดูเนาะจ้ะเนาะมันอยู่สูงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า โอ้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องจ้าแล้วก็มาเจอเห็ดเนาะ น้อยอยู่พี่น้องกำลังเป็นเอ่อ ตาปิงอยู่นี่ กำลังขึ้น บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเก็บบ่ได้ดอกอันนี้ น้อยๆอยู่พี่น้องรอให้ใหญ่ก่อนนี่ใหญ่ขึ้นนี่ได้เป็นตะกร้าใหญ่ๆเลยบอกมันดอกใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ กำลังขึ้นจ้ะพี่น้องจ้านี่ รออีกสักสามสี่วันเนาะนี่ มาเก็บ พอดีเลยจ้ะน้อยอยู่จ้าบ่เอาเนาะจ้ะเนาะไปหาใหม่เนาะ พี่น้องจ้าเดินมาพักนึงก็มาเจอเนาะนี่จ้ะ กำลังออกจ้าบ่ทันใหญ่จ้าเก็บบ่ทันได้เนาะ บ่แซบดอกพี่น้องแบบเนี้ย รอให้ใหญ่จักพักนึงนั่นแหละ เนาะ นี่เก็บบ่ทันได้ดอกพี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า อันนี้ก็สูงไปหน่อยนึงนะจ๊ะ นี่กำลังกินเลยจ้ะ กระตัดบ่ถึงคือเก่า ตรงที่เขาตัดถึงนี่ตรงนี้ก็โดนตัดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาโดนตัดไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สูงเด้เนี่ยพี่น้อง ดึงบ่ถึงดอกกำลังกินเลยพี่น้องแต่ว่าสูง ต่ำๆก็โดนตัดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเอาบ่ได้ซ้ำลุงโทมัสเอาถึงไหมโทมัสคันตุ
War gar nicht so.
อ่าเดี๋ยวให้ลุงโทมัสตัดลุงโทมัสบอกว่าถึงอยู่พี่น้องจ้าอ่ะนี่ลุงโทมัสตัวสูงพี่น้องเอาได้อยู่ <laughs> ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สุดมือพี่สุดมือลุงโทมัสคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยเออถึงไหมอุ้ย
<laughs>
<laughs> หล่นพี่น้องนี่ <laughs> มันสูงเนาะพี่น้อง
Waldhenne heißt der.
Wie heißt der?
Waldhenne.
Und? Das kann man essen, ja?
Ah ja.
Schmeckt wie Hühnchen.
<laughs> นั่น เขาก็ถาม
Schmeckt wie Hühnchen.
Hühnchen Hühnchen frei
Ja, hier, komm, mach doch mal Räuberleiter bei dem jungen Mann.
เออเขาก็มาถามคือกันเนาะจ้ะเนาะนั่นมันสูงฮึบแหน่
Mhm.
นี่จ้ะ
Ja, da kannst du mal.
Was gibt's denn heute Abend zu essen mit dem Ganzen?
Gegrillt werden wir den.
Ah, ja.
Aber da oben hängt ja noch das beste Stück.
Mit was?
Ja, aber das ist.
So hoch. <laughs> Leider geht nicht.
Ja, aber das sieht doch super
Ja.
Aber.
aus.
Das ist doch ein geiles Stück.
Schau gut, ja? Schau schön, ne? อ่าผู้หญิงเขา
Kommt immer dran.
Ja.
Thomas kann sie geben, sie möchte ein bisschen schneiden, oder?
<laughs> Ja, das.
Möchtest du ein bisschen schneiden?
Ich komme gar nicht hin, ich bin ja kleiner als er.
Ja, genau.
Ja,
<laughs> บ่ได้
ich kann schon nochmal. Das kann ich auch noch.
Nochmal.
Meinst du? Aber er ist doch größer als ich.
Ja, ja,
Ja.
Ja,
Fünf Zentimeter.
ja, ja, geht, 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 geht.
ja. Mhm.
Man müsste, eigentlich müssen wir ihre Frau hochheben.
Ja.
Ja.
Ja, genau, auf die Schulter.
Ja.
Na, bitte.
Aufpassen, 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 Konrad.
Ja, kommt doch.
Sorry.
เพื่อนฝรั่งเนี่ยอ๋อ
Hey!
<laughs> Also.
Der Größte ist weg.
Krass, aber krass, dass das, aber krass, dass das da wächst.
Sehr gut. Guten Appetit.
Danke. <laughs>
Ja, wächst überall. Das ist ja da vorne sind auch da noch kleine, die sind noch nicht fertig, aber auf diese Bäume bis ganz durch, überall in so Helle.
Aha. Aber mal gut zu wissen, dass man da zu essen.
อ่า
Also muss das diese Baumart sein? Oder was ist?
Ja, ja.
Aber wächst, es wächst bei anderen auch, aber zum Beispiel jetzt bei,
Nun, gib auch da vorne.
wenn man bei, bei Eichen oder so bei Eichen, dann ist, dann ist der Geschmack nicht.
Na, vorne, gib auch Thomas.
Aha.
Da ist die Gerbsäure stärker und dann schmeckt es dann bitter, wenn man den drin
Also muss man auf den, da muss man achten. Naja gut, vielleicht haben wir sowas ja auch bei uns.
Hm. Da vorne, vorne, gib auch da.
Hm.
Da, ich hab gesehen.
Nee.
Hier.
Na dann guten Appetit.
Danke.
นี่พี่น้องจ๋า มีอยู่ ตำๆโดนเอาไปเบิดแล้วนะจ๊ะเนาะเพื่อนฝรั่งก็มารุ่นลุงโทมัสเนาะตัดเห็ดเมื่อกี้ปาดพี่น้องมันสูงมันเอาบ่ได้ นี่ มันสูงจ้านุ่น
Ist auch, ja.
ทางเทิงนั่นแหม่ เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ลุงโทมัสก็ตัดได้นี่ ที่สูงสูงมันก็เอาบ่ได้เนาะจ้ะ เนาะนี่ตัดได้
Das, das genügt schon, oder?
เออ เอาบ่ถึงดอกพี่น้องสูง ลุงโทมัสเก่าได้แค่นี้แหล้วเนาะ โอเคบ่เป็นไรจ้ะแค่นี้ก็พอ พี่น้องเอ้ยนี่เดินมาอีกหน่อยนึงก็มาเจออีกแล้วเนาะมีแต่สูงสูงกำลังกินเลยพี่น้องนี่ โอ้ยกำลังแซ่บเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอยู่บนปลายไม้นู่นพี่น้องมันเอาบ่ถึงนี่ เฮ็ดหลายออกหลายแล้วจ้ะพี่น้องแต่มันเอาบ่ถึงนู่นต้นนี่ก็มีนี่ นี่ พี่น้องจ๋า <laughs> อยู่บนปลายไม้พี่น้อง เอาบ่ถึงดอกจ้า แต่เมื่อกี้ลุงโทมัสก็เอาได้แล้วเนาะจ้ะน้อยนึงเนาะนี่ นี่จ้ะอุ้ยกำลังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้แค่นี้วันนี้ยายมินก็ จะเอาไป ย่างกินเนาะจ้ะเนาะ